ร้านเก็บของเก่าโอเค ดีกว่าไปออกด่านไอ้ตอกแรมคินนะ เซอร์ที่น่ารักกับการล็อกด่านของเขา perk เราเวลหนึ่งหมดเลยนะ <laughs> รันทดจัด อืม โอ้ เข้าไปทำอะไร <laughs> เข้าไปทำอะไรก่อน อยู่ๆเข้าตู้เฉย โอ้ย โอ้ย อย่างนี้ก็โดนคุมเกมนะเฮ้ย ทำไมล้มลุกกันไวอย่างเลยล่ะเฮ้ย จะจุกเหรอ ตายยากส่วนกระแสซะด้วย ตายยากส่วนกระแสซะด้วย วีรบุรุษ ไป ปั่นกันไวมากนะเซอร์แพทเนี่ยคือแบบ ไวจนน่าเกลียด โอเค ช่วยกันละ ขอเก็บเลือดก่อนแล้วกัน โอ้ยเจ็บอยู่แล้วไม่ต้องเปิดพลังเลยเนี่ย ทำอะไรอีหนู โยนเกมเหรอ <laughs> ถึงก็โยนเกมแล้วเหรอ อืม ไม่ต้องพุ่งก็ได้นะ ใช่ว่าพี่ถือใช่ว่าพี่จะพุ่งตลอดไปไป อืม โอ้โหเลือดเพียบ โอ้โห เก็บเลือดแบบเพลินๆ เฮ้ย ออกไปแล้วเหรอ เอาวิ่งไปทางไหนวะ อ่าอยู่นี่ โดดเล่นเหรอ โดดเล่นเหรอ ไอคนนี้โยนเกมไปเนี่ย หรือว่าเขาโลกวะ โยนเกมเล่นโลกช่วยบอกฉันที อืม แตกหนึ่ง ตายหนึ่งแล้ว ความได้เปรียบมาอยู่ฝั่ง killer เป็นที่เรียบร้อย ทำอะไรกันนะ อืมไม่โดน โดนนะโดนนะโดนนะ เฮ้ยชน กะระยะผิดไปหน่อย ว่าไงจ้าเดวิดคิง โอ้ยนี่เปไม้แบบจ่ายจัด จ้าเอ๋ เรียบร้อย ไป ขึ้นแท่นห้อย มีการมาแอบมองด้วยเว้ย เจนโรเมโรอ่ะ อืม รอยเท้าก็หายไวมากเลย จะโดดตู้เหรอ จะโดดตู้เหรอ <laughs> เซอร์ชุดเซอร์ตี้ดีเขาเป็นอะไรกันวะเขาเล่นกันโยนโยนอ่ะโยนจัดๆเลย อาจจะไม่โยนก็ได้นะอาจจะตั้งใจสุดๆแล้วก็ได้ โอ้เจอตัวละ ปิดเกมแบบไวๆเลยแล้วกัน วิ่งไปน้องสาว ถ้ามันวิ่งไปแถวนี้ไม่ใช่เหรอนั่นไง เปรินเปรินเปริน คุณจะโยนเกมไม่โยนเกมผมไม่รู้ผมรู้เดียวว่าโอเค เกมจบแล้ว นะ โอ้ท่อเกิดนี่ด้วย เขาน่าจะสุดแล้วแหละเขาไม่น่าจะโยนเกมหรอกแต่เขาน่าจะเล่นพลาดตั้งแต่ต้นปะ บวกหนึ่ง โอ้โห ไม่น่าโยนเกมหรอกดูจากแรงแล้ว แต่จริงๆเขาก็เอามาครบเลยนะทั้งกุญแจทั้งอะไรแล้วเราโชคดีอ่ะเอาตีของตกมาด้วย